แต่ว่าในช่วงบ่ายก็เดินทางไปร่วมพิธีพระราชทานเพลิงศพของจ่าเริง ซึ่งเป็นหนึ่งในนายทหารที่สละชีวิตบริเวณเนินสามห้าศูนย์นะคะปราสาทตาควายซึ่งเป็นสมรภูมิที่มีความยากมากนี่เป็นบรรยากาศที่วัดห้วยปอนะคะอยู่ที่อำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรัมย์นะคะเป็นสถานที่จัดพระราชพิธี
ครับ
เป็นสถานที่จัดพิธีพระราชทานเพลิงศพ ของจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนนะคะ วันนี้นายกอนุทินก็เดินทางไปเป็นประธานด้วยตนเอง คนก็มาส่งกำลังใจเยอะเลยนะคะ ก็เป็นภาพที่บีบหัวใจมาก วันนี้นายกอนุทินก็ ไปเป็นประธานแล้วก็แสดงความเข้าอกเข้าใจนะคะเพราะว่ามันก็เป็นการสูญเสียที่ที่ยิ่งใหญ่แต่ว่าจ่าเริงก็เป็นวีรบุรุษของคนไทยทั้งประเทศไม่มีพ่อแม่คนไหนอยากเผาลูกนะคะขอบพระคุณภาพจากเรดิโอบุรีรัมย์หนึ่งนะคะแล้ววันนี้เนี่ยภายในงาน พิธีพระราชทานเพลิงศพของจ่าสิบเอกสำเริง มีเพื่อนนะคะร่วมรบร่วมสหายออกมาเปิดเผยว่าคืนสุดท้ายก่อนที่จ่าเริงเนี่ยจะขึ้นไปที่เนินสามห้าศูนย์เนี่ยจ่าเริงเนี่ยเดินมาบอกว่าพี่ผมแต่งเพลงคนที่เปิดเผยคือจ่าสิบเอกเกียรติศักดิ์หอมจันทร์บอกว่าจ่าเริงเนี่ยมาบอกว่าพี่ผมแต่งเพลง แล้วจะร้องให้ฟังเป็นครั้งแรก แล้วจ่าเริงก็ร้องเพลงที่แต่ง โดยมีทหารรุ่นน้องเนี่ยมาเล่นกีตาร์ให้ หลังจากนั้นจ่าเริงก็โทรศัพท์หาลูกสาวว่ากลับจากรบเดี๋ยวจะพาไปเลี้ยง เค เอฟ ซี นะ สิบเอกเกียรติศักดิ์นะคะยังบอกด้วยว่าจ่าเริงเนี่ยเป็นคนใจดีเป็นนักรบที่ใจกล้าแล้วทุกครั้งที่ออกรบ ก็จะเอาธงชาติไทยคลุมไหล่เหมือนซูเปอร์แมนนะคะ เอาธงชาติไทยผูกที่คอแล้วก็คลุมไหล่ไปด้วยทุกครั้ง ก็เสียดายที่เราเสียทหารดีๆแบบนี้ไปนะคะต้องแสดงความเสียใจกับครอบครัวแล้วก็คนใกล้ชิดของจ่าเริงหรือว่าจ่าสิบเอกสำเริงคลังประโคนด้วยค่ะ
ครับ ขอแสดงความเสียใจนะครับ ชื่อของท่านจะสดุดีอยู่ไว้บนผืนแผ่นดินนี้ แล้วก็อยู่ในหัวจิตหัวใจของคนไทยทั้งประเทศนะครับ ที่พูดถึงจ่าเริงมาก จ่าเริงพร้อมกับพลทหารวุ้น เป็นสองนายทหารที่ร่วมสู้ศึกในปราสาทตาควาย แล้วได้ปราสาทตาควาย บอกกับพี่สาวว่าพี่เราได้ปราสาทตาควายแล้ว เดี๋ยวผมจะไปเอาเนินสามห้าศูนย์กลับมาให้ได้ ที่สุดแล้วก็ สละชีพณตรงนั้น ห้าวันนะครับ กว่าจะนำร่างกลับมาได้ วันนี้ได้เห็นท่าแท้ของทหารกัมพูชา มันมีหลายเรื่องหลายราว จึงทำให้อารมณ์ของคนทำให้ท่านนายก วันนี้ต้องมาด้วยตนเอง มาที่จุดตรงนี้ แล้วก็อยู่ที่บุรีรัมย์ด้วยนะครับ พอพูดถึงนายกรัฐมนตรีนะครับวันนี้ในมิติของพรรคการเมืองการเมืองก็เริ่มร้อนพรรคภูมิใจไทยหลังจากที่ได้ชื่อได้ชื่อผู้สมัครนะครับบัญชีรายชื่อหนึ่งร้อยคนแต่ยังไม่ได้เรียงแล้วก็หลายคนก็ถามว่าแคนดิเดตนายกจะเปิดครบสามไหมคุณเอกนิติหรือว่าคุณสุภจีจะร่วมเป็นหนึ่งในสามแคนดิเดตหรือไม่มีแต่คำถามเกิดขึ้นมากมายวันนี้มีคำตอบแล้วนะครับพรรคภูมิใจไทยนะฮะจัดประชุมใหญ่เลยนะครับวันนี้มีการแถลงนโยบายสู้ศึกเลือกตั้งแก้ปัญหาทุกมิติพูดแล้วทำ plus นะฮะสร้างรั้วป้องกันชาติรับสมัครทหารอาสาแสนรายโอ้โหนโยบายเพียบคลอดนโยบายเศรษฐกิจสิบ plus อัปเกรดคนละครึ่ง plus ขอโอกาสกลับมาใช้หนี้พี่น้องประชาชนไอ้ สองพันสี่ร้อย บาทคนละครึ่ง plus เฟสสองเนี่ยอยากจะจ่ายจ่ายไม่ได้ยุบ ยุบสภาก่อนนะฮะวันนี้มาครบกันหมดนี่คือคุณพิพัฒน์รัชกิจประการนะครับนี่รัฐมนตรีพึ่งนะฮะ นี่นะครับคุณแบทพลาดอนนะครับแล้วก็มีกลุ่มบ้านใหญ่ก็มากันครบเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นทางด้านของคุณสนธยาคุณปลื้มคุณสุชาติชมกลิ่นนะฮะนี่คุณท็อปวราวุฒิศิลปะอาชานี่คุณสุชาติชมกลิ่นคุณเอกนัฏพร้อมพันธ์มาพร้อมกับทีมสุดซอยอันนี้ทีมชลบุรีอันนี้ทีมสุพรรณบุรีชาติไทยพัฒนามากันแน่น นี่ นี่เป็นไงท่านรัฐมนตรีสุภจีนะฮะภูมิใจไทยภูมิใจทำหนูทำได้นี่ปลุกเราเลยนะครับหลังจากนั้นนะฮะน้ำหนักที่เวทีต้องเฝ้าติดตามดูคนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคแล้วก็เป็นหัวหน้าพรรคนะฮะขึ้นเวทีปราศัยนี่คุณสันติพร้อมพัฒน์มะขามหวานนะเพชรบูรณ์นะครับ นี่มีช็อตของการสวมกอดนะคนที่เป็นกำลังหลักนะครับนี่นะฮะ เก็บภาพบรรยากาศ ไปดูบรรยากาศในบนเวทีกันนิดหนึ่งนะครับซึ่ง คุณอนุทินชาญวีรกูลนะครับก็ได้มีการพูดนโยบายอยู่ในหลายส่วนในหลายประเด็นบอกว่าวันนี้ภูมิใจไทยมีความมั่นใจมากและก็มีความพร้อมที่จะเข้าสู่สนามการเลือกตั้ง เพื่อที่จะ
เราต้องถือว่า
ใช้ประเทศไทยนะแล้วก็เพื่อที่จะรับใช้ประเทศไทยและก็รับใช้ประชาชน
ตั้งครั้งนี้เนี่ย ครั้งสำคัญที่สุด
การเลือกตั้งครั้งนี้มีส่วนสำคัญ
ตั้งแต่เรามีพรรคภูมิใจไทยมา เพราะมันเป็นครั้งแรก
พรรคภูมิใจไทยเนี่ยนะเพราะครั้งนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกที่เรารู้สึกได้ว่าประชาชนตั้งตาและก็คาดหวัง
ที่พวกเราทุกคนรู้สึกได้ว่า พี่น้องประชาชนชาวไทย ความ
ไว้กับการทำงานของภูมิใจไทย
กับการทำงานของพรรคภูมิใจไทยดังนั้นเราต้องถือว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเป็นการเลือกตั้งครั้งสำคัญที่สุดตั้งแต่เรามีพรรคภูมิใจไทยมาเพราะมันเป็นครั้งแรก
นะครับ
ที่พวกเราทุกคนรู้สึกได้ว่าพี่น้องประชาชนชาวไทย ได้ตั้งความคาดหวังไว้อย่างสูงกับการทำงานของพรรคภูมิใจไทยดังนั้น เราไม่มีทางเลือกอื่นเลยครับนอกจากเราจะต้องมีความพร้อมสูงสุดในทุกด้านทั้งทางด้านบุคลากร ทั้งทางด้านนโยบาย ยุทธศาสตร์ทุกอย่างต้องมีการยกระดับเพิ่มขึ้นและนี่แหละครับคือที่มาของสโลแกนของพวกเราก็คือภูมิใจไทย พูดแล้วทำ plus ครับ พรรคภูมิใจไทยวันนี้เราต้องถือว่าเรามีประสบการณ์ครบถ้วนในทุกรูปแบบผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วไม่ใช่เด็กละอ่อนอีกต่อไป จึงสามารถพูดในสิ่งที่มันใหญ่กว่าเดิมได้ครบกว่าเดิมทำได้จริงทำได้เร็วทำได้เลยด้วยศักยภาพของบุคลากรทุกคนที่มาอยู่ในวันนี้ของพรรคภูมิใจไทยครับ
นี่คือเสียงปลุกเร้าของแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของภูมิใจไทยและก็หัวหน้าพรรคนะครับสิ่งหนึ่งที่คุณอนุทินยังพูดต่อนะครับบอก